手脸之间 ความผกผันของมือกับใบหน้า 手脸之间 ความผกผันของมือกับใบหน้า 母亲，你的脸还干净，可手怎么这样脏？คุณแม่ว่า ใบหน้าของลูกสะอาดจังเลย แต่ทำไมมือของลูกถึงได้สกปรกจัง 母亲，你的脸还干净，可手怎么这样脏？คุณแม่ว่า ใบหน้าของลูกสะอาดจังเลย แต่ทำไมมือของลูกถึงได้สกปรกจัง 儿子，我刚才用手擦脸来着。ลูกชายว่า ลูกเพิ่งใช้มือเช็ดหน้าที่สกปรกมาครับ 儿子，我刚才用手擦脸来着。ลูกชายว่า ลูกเพิ่งใช้มือเช็ดหน้าที่สกปรกมาครับ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ